สวัสดีครับ อยู่ที่อู่เอ๋การยางอำเภอนาแกนะครับ วันนี้เรามาชมนะครับโตโยต้าเมจิกเอ็ก คันนี้นะครับ ลูกค้านำมาต่อเป็นดัมกระบะเดิมนะครับ ทางร้านเราก็จัดทำให้นะครับ แบบมีเงินพิเศษนะครับ เอ่อแล้วก็พิเศษก็คือว่าฝาท้ายนะครับ เปิดสองระบบ ทั้งระบบปากนกแก้ว แล้วก็มือเปิดด้านท้ายธรรมดานะครับ ครับ เปิดแบบ ธรรมดานะครับ แล้วก็ เวลายกดัมขึ้นนะครับ มันจะเป็นเปิดปากนกแก้ว ครับ เวลายกดัมขึ้นนะครับ จะเป็นเปิดปากนกแก้วนะครับ เรามาชมกันเลยครับ มาชมกันยกเลยนะครับ สนใจต่อดัมแบบกระบะเดิมหรือว่ากระบะลอยได้ ติดต่อนะครับอู่เอ๋นาแกนะครับ โทรศัพท์ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าศูนย์เก้าสี่หนึ่งนะครับ ชมการยกนะครับ สามารถยกน้ำหนักได้ สี่ถึงห้าตันเลยนะครับ ครับผม แข็งแรงนะครับ เสริมด้วยเหล็กรางน้ำสามนิ้วนะครับ ฝาถังเติบเปิดที่เดิมนะครับ ครับ ระบบปากนกแก้วทำงานนะครับ ครับเห็นไหมครับ เปิดได้สองระบบครับ ระบบปากนกแก้ว แล้วก็ระบบเปิดฝาท้ายแบบธรรมดานะครับ มาดูงานได้นะครับ ที่อูเอการยางอำเภอนาแกนะครับ โทรศัพท์ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าศูนย์เก้าสี่หนึ่งได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ